สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิสุทธ์นะครับ จาก Qzy Management ก็ <coughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะฮะในภาคปฏิบัตินะครับ จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างไรก็ตามในระหว่างการสอนนะฮะถ้ามันมีตัวอย่างของบริษัทใดนะครับ ถูกยกตัวอย่างหรือกล่าวอ้างก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ถือว่าเป็นวิทยาทานนะของการเรียนรู้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น procedure นะครับที่ผมสรุปออกมา <coughs> นะครับ แผ่นเดียวเลยนะฮะเป็นขั้นตอนการจัดการความเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ <coughs> ตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับ เราขยายกันออกมาดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่นะครับ ชื่อ procedure ก็คือ Risk and Opportunity Management นะฮะ นะตามวิถีทางของข้อ หกจุดหนึ่ง ในระบบ ISO นะครับ QMS ก็คือ ISO เก้าพัน นะครับ ผู้จัดทำผู้อนุมัติอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็น procedure รหัสเอกสารคือนี่นะครับ <coughs> หน้าที่เท่าไหร่ revision อะไรนะบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ไหนครบอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าปกไม่ต้องมีวัตถุประสงค์ไม่ต้องใส่รู้อยู่แล้วนะจากชื่อก็รู้แล้วนะครับ ขั้นตอนหลักๆ ใครทำอะไรอ้างอิงที่ไหนและบันทึกที่ไหน จริงๆ ตรงนี้ก็คือ documented information to be maintained อันนี้คือ documented information to be retained ดีๆ นี่เองนะครับ ตามเวอร์ชัน สองพันสิบห้า นะครับ <coughs> คุณมาดูขั้นตอนนะครับ มีทั้งหมดกี่ขั้น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนะ มีทั้งหมดประมาณ เจ็ด ขั้น คุณดูขั้นตอนแรกก่อนนะครับนี่ อาร์ โอ ซี อันนี้คือย่อมาจาก Risk and Opportunity Committee คณะกรรมการความเสี่ยงของบริษัท นะครับ อาจจะ คิว อาร์ หรือใครก็เป็นประธานก็ได้ แล้วก็คือมีผู้จัดการฝ่ายหรือตัวแทนจากแต่ละฝ่าย นะครับ มาเป็นองค์ประชุมร่วมในคณะกรรมการตรงนี้นะครับ ก็คือบริษัทเรานะฮะร่วมประชุมแล้วก็ทำ มาตรการในการจัดการความเสี่ยงออกมาเป็นชุดเดียวเลย แล้วใครเกี่ยวข้องก็ค่อยกระจายย้อนไปให้บุคคลเหล่านั้นในการจัดการนะครับ ง่ายดีนะครับ ง่ายดี ไม่ต้องเยอะแยะนะครับ อ่ะคุณดูขั้นตอนที่หนึ่งก่อนนะครับ คณะกรรมการความเสี่ยงนะฮะที่ร่วมกันเนี่ยนะฮะทำการพิจารณาประเด็นนะบริบทภายนอกภายในนะฮะข้อ สี่จุดหนึ่ง และบันทึกลงใน เอฟ เอ็ม อาร์ ห้าเก้าเก้า คุณมาดู เอฟ เอ็ม อาร์ ห้าเก้าเก้า ก่อนนะครับ อ่าอันนี้ เอฟ เอ็ม อาร์ ห้าเก้าเก้า เป็นตัวอย่างนะครับนี่คุณเห็นไหมนะครับ บริบทนะครับบริบทภายนอก หัวข้อของบริบทภายนอก บริบทภายในวันนี้ที่เอามาเป็นตัวอย่าง อันนี้เอามาจาก หัวข้อพวกนี้เอามาจากข้อกำหนดที่เขาแนะนำ แต่ถ้าเกิดคุณ <coughs> ไม่เชื่อตามที่ข้อกำหนดแนะนำคุณอาจจะใช้ นะวิเคราะห์ตาม SWOT หรือ PESTEL Five Force หรือ COSO หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเปิดตาม Google ได้คุณเอาตามสบายเลย แต่ว่าเปิดวันนี้ผมเอาตามที่ข้อกำหนดเขาแนะนำนะครับนะ External นะครับเขาแนะนำเรื่อง legal ก็มานั่งดูว่าเฮ้ยในแง่ของ legal ผมก็มาแบ่งเป็น regulation ด้วยแยกกัน ในแง่ของกฎหมงกฎหมาย มีกระทรวงไหนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรา แล้วแต่ละกระทรวงมันมีกฎหมงกฎหมายหรือเนื้อหาตรงไหน ที่อาจจะล่อแหลมหรือส่งผลกระทบต่อการทำงานของเรา อาจจะเป็นโอกาสหรือความเสี่ยงไหม คุณก็เอามาเขียนสรุปไว้นะครับ ในแง่ของ regulation นะครับนะ <coughs> คุณทำงานนะฮะโดยใช้ standard หรือลูกค้าของคุณนะครับเป็นใครบ้างบางทีลูกค้าอย่างกรณีอันนี้ผมยกตัวอย่าง เป็นเจ้าที่มีชื่อเสียงนะคุณรับจ้างเขาทำคุณเองคุณก็ต้องรับในเรื่องของข้อปฏิบัติของบริษัทเขาที่อาจจะบังคับว่าคุณจะต้องทำนะครับนะอย่างกรณีอันนี้นะครับนะ <coughs> สมมุติว่าเขาผลิตสินค้าเขาต้องส่งโลตัสโลตัสก็จะมี regulation ระบุออกมาว่าเฮ้ย Logistic Time Edition สาม นะครับ ระบุไว้ว่าสินค้าของเราต้องส่งช่วงประมาณตีสามถึงตีห้านะอ่าซึ่งกรณีอย่างเงี้ยนะฮะพนักงานส่งของชุดพวกนี้อาจจะเป็นพาร์ทไทม์ก็ได้กลางวันเขาทำงานปกติ แล้วก็มารับงานพาร์ทไทม์แต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีเขาเปลี่ยนเป็น revision สี่ ขึ้นมาให้ไปส่งช่วงประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงไอ้พาร์ทไทม์ที่ทำงานอยู่กับคุณเนี่ยมันจะมาทำให้คุณไม่ได้แล้ว คุณต้องกลายไปเป็น full time แล้ว เพราะว่าเขาต้องไปทำงานปกติอะไรต่ออะไรพวกนี้ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยคือข้อกำหนดพวก standard ที่อาจจะเกี่ยวข้อง อันนี้เป็น legal อันนี้เป็น regulation คุณทำประกอบธุรกิจ คุณก็อาจจะมี standard ที่อาจจะเกี่ยวข้อง เอ เอส ซี เอ็ม จี ไอ เอส ดิน นะครับนะในแง่ของไฟฟงไฟฟ้าก็มี ซี อี Mark อะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ อันนี้ก็คือหัวข้อในเรื่องของ legal regulation ในเรื่องของ culture นะครับในเรื่องของ culture นะครับ culture ผมไปสอนโรงงานหนึ่งเนี่ยเขาทำพวกถุงพลาสติก เขาก็บอกว่าเฮ้ยวัฒนธรรมของโลกภายนอกที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเขาคือเรื่องลดโลกร้อนเนี่ยซึ่งประเด็นก็คือมีการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก อันนี้เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับนะจากวัฒนธรรมอันนี้ ซึ่งตรงนี้เรากำหนดบริบทเหล่านี้เอาไว้เพื่อที่จะไปพิจารณาต่อว่าเมื่อบริบทมันเป็นแบบนี้ในปัจจุบันแล้วมันอาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงอะไรไหมอันนั้นเดี๋ยวอีกขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผมไปสอนบริษัทที่เขาขายพวกมอเตอร์ไซค์นะครับเขาก็บอกว่าทำของโลกปัจจุบันเนี่ยโลกภายนอกที่เกี่ยวกับธุรกิจเขาก็คือทุกคนมีความหรูหราฟู่ฟ้าขึ้น เดี๋ยวนี้มี สามพัน เนี่ยขอโทษนะครับนะเขาใช้เขาใช้อีโคคาร์กันนะไปผ่อนนะไปดาวอีโคคาร์กันแล้วเขาไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์และอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องไปวิเคราะห์ต่อว่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจเขาไหมอะไรก็ว่ากันไป เรื่องเทคโนโลยีนะครับนะนะครับ อันนี้เรื่องเทคโนโลยีนี่คุณลองดูนะครับนะ คุณรู้จัก <coughs> โทรศัพท์มือถือใช่ไหมอ่านะครับ มียี่ห้อหนึ่งที่เคยโด่งดังมากๆนะครับในอดีตนะครับนะทุกคนก็ต้องใช้นะวันนี้นะครับชื่ออาจจะนะครับหาค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นไง เพราะว่าการปรับปรุงในในแง่ของฟีเจอร์การใช้งานอะไรต่ออะไรมาอาจจะสู้เจ้าอื่นไม่ได้ ซึ่งจริงๆเขาเองเขาต้องวิเคราะห์นะครับนะตั้งแต่ ห้าปีสิบปีที่แล้วแล้วเฮ้ยอย่างกรณีเนี่ยมันมีโทรศัพท์บางยี่ห้อที่คิดขึ้นมาตอนนี้เขาสัมผัสหน้าจอแล้วนะเขาไม่ได้กดปุ่มแล้วนะอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือในแง่ของดิจิทัลนะครับนะหรืออย่างกรณีสมมุติว่าคุณ สมัยก่อนคุณซื้อฟิล์มคุณก็จะรู้จักฟิล์มยี่ห้อดังๆใช่ไหมนะครับนะแต่มาปัจจุบันตอนนี้ปุ๊บคุณก็แทบจะหาแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะมันมีในเรื่องของ digital camera camera อะไรต่ออะไรขึ้นมาอันนี้คือในเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมากไม่ได้เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับชื่อของบริษัทอื่นเข้านะครับในเรื่องของ medicine อ่าในแง่ของเทคโนโลยี medicine อันนี้พอได้นะครับ ผมไปสอนบริษัทหนึ่งที่เขาค้าขายพวกไวอากรานะครับคราวนี้นะครับมันมีในแง่ของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยมีการวิเคราะห์ออกมาว่าเฮ้ยไอหมามุ้ยในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับนะสามารถที่จะนะเอามา extract นะครับถูกกล่าวขานว่าเป็นไวอากราตัวชะงัดเลยนะนะครับออกสมรรถนะนะครับออกฤทธิ์คล้ายๆเป็นไวอากราได้อะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับซึ่งในกรณีอันนี้เนี่ยคุณก็ต้องไปพิจารณาต่อว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจของคุณไหมอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ อ่ะเรามาดูในเรื่องของ Marketing นะครับในแง่ของ Marketing คุณค้าขายต่างประเทศหรือค้าขายภายในถ้าต่างประเทศค้าขายอาเซียนหรือ อี ยู ยู เอส นะครับนี่อย่างกรณี อี ยู ยู เอส เองนะครับเขาก็บอกว่าประเด็นที่ถูกพบหรือบริบทที่เป็นอยู่ก็คืออะไรนะมีมาตรการที่ไม่ใช่ในเชิงของภาษีที่เป็นอุปสรรคต่อการนะครับส่งออกอะไรต่ออะไรของเขาเนี่ยนะฮะระเบิดออกมาเยอะแยะไปหมดอะไรต่ออะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปประเมินความเสี่ยงต่อนะฮะว่ามันอาจจะทำให้สินคงสินค้าราคาเพิ่มหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับในแง่ของ domestic นะครับผมไปสอนบริษัทที่เขาขาขายนะครับเป็นลงเป็นอะไรต่ออะไรอยู่ทางจันทบุรีเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับนะตอนนี้มันมีทุนจีนเข้ามาซื้อแทนที่มาซื้อต่อจากลงไม่อะมันมาซื้อลงเลยแล้วก็เข้าไปเหมาสวนเลยอะไรต่ออะไรพวกนี้สิ่งต่างเหล่านี้คุณก็ต้องกำหนดกันขึ้นซึ่งก็ต้องไปวิเคราะห์ความเสี่ยงต่อไปว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจการทำลงของเขาไหมอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ในแง่ของวิเคราะห์ในแง่ของสภาวะเศรษฐกิจใช่ไหมนะครับซึ่งมันก็จะมีในเรื่องของอะไรในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนราคาน้ำมันอัตราดอกบงดอกเบี้ยอัตราเงินฟุ้งเงินเฟ้ออะไรต่ออะไรพวกนี้คุณก็ต้องค่าลงค่าแรงคุณก็ต้องพิจารณาแล้วก็ค่อยไปดูว่ามันเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยอะไรยังไงกับบริษัทคุณไหมนะครับถ้าบริษัทใช้เครื่องจักรมากก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าใช้แรงงานเยอะเอ้ยค่าแรงขึ้นไอ้งั้นก็ส่งผลและอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับในแง่ของโซเชียลนะครับคุณไปทำดีชื่อเสียงของบริษัทคุณเนี่ยมันมีโซเชียลมากดดันหรือส่งเสริมบริษัทคุณ นะครับนะซึ่งอันนี้ ผมเคยไปสอนบริษัทหนึ่ง นะครับ เขาค้าขายพืชผลเกษตร แต่เผอิญว่าบริษัทเขามีชื่อเสียง ที่อาจจะไม่ค่อยดีนักในเชิงของการผลิตพวก จี เอ็ม โอ เพราะฉะนั้นวันดีคืนดีก็จะมีพวกนะครับพวก เอ็น จี โอ ไปเย้ยวเย้ยวหน้าบริษัทอะไรต่ออะไรพวกนี้ หรือบางทีบริษัทคุณเป็นที่ประจักษ์นะครับนะเชิงบวกนะโซเชียลเชิงบวกกับโลกภายนอก ซึ่งตรงนั้นก็อาจจะเป็นส่งผลต่อบริษัทนะครับในแง่ของ ซี เอส อาร์ หรืออะไรต่ออะไร ซึ่งแทนที่จะเป็นความเสี่ยงมันกลับกลายเป็นโอกาสในโอกาสถัดไปอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ เรื่อง competitive ในกรณีของ competitive นะครับ คู่แข่งนะครับยังมีคู่แข่ง คู่แข่งเกิดกำหนดมาตรการออกมาว่าให้เครดิต สามร้อยหกสิบ วัน คุณคิดว่ามันอาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงอะไรไหมนะครับนะก็ต้องไปพิจารณาต่อเอาในแง่ของสภาพแวดล้อมนะรอบด้านนะครับ เช่นเราอยู่ในบริเวณที่ไฟฟ้าค่อนข้างจะดับอยู่เป็นประจำอ่ะก็ต้องไปพิจารณาความเสี่ยงอะไรเงี้ยบริเวณตรงนี้น้ำท่วมถนนขาดบ่อยรถติดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้บริบทภายนอก ต่อมามาดูบริบทภายในนะครับ บริบทภายใน ก็จะวิเคราะห์ในแง่ของ value นะครับ มีอะไรไหมในแง่ของสตง strength นะครับ หรือ weakness จุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไงนะครับ ในแง่ของ performance คือแต่ละฝ่ายนะครับนะแยกออกไปเป็น maintenance เป็น เอช อาร์ เป็นอะไรนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เช่น maintenance วิเคราะห์ออกมาว่าตัวเองนะครับ เครื่องจักรใหม่มาก อีกบริษัทหนึ่งวิเคราะห์ว่าเครื่องจักรเก่ามากนะครับ เครื่องจักรใหม่ ถ้าไปประเมินความเสี่ยง คุณคิดว่าความเสี่ยงอะไรจะเกิดจากตรงนี้นะครับ ถ้าบอกเครื่องจักรเก่ามากนะครับ พอไปวิเคราะห์ความเสี่ยง ความเสี่ยงอาจจะเกิดจากอะไร ถ้าเก่ามาก ถ้าเครื่องจักรปัจจุบันเราเก่า เพราะนั้นความเสี่ยง risk identification ต่อมาคืออะไร ก็อาจจะเครื่องจักรเสียฉุกเฉิน เสียแล้วหาอะไรไม่ได้อะไรพวกนี้ก็คุณก็ต้องไปวิเคราะห์กันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไปนะครับ warehouse อะไรต่ออะไรพวกนี้เรากำหนดให้ครบทุกฝ่ายเลย เรื่ององค์ความรู้พนักงานเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของ culture นะครับ culture บริษัทเราเป็นยังไง slow life ไหมหรือ aggressive ไหมพนักงานเป็นยังไงบ้างก็ต้องกำหนดกันนะครับ ซึ่งถ้า <coughs> slow life หรือ aggressive นะ compromise เป็นยังไง ผมไปเจอบางบริษัทนะพนักงาน compromise ความเสี่ยงที่ตามมาก็คือพนักงานกล้าที่จะทำผิด หรือพูดง่ายๆก็ขาดงานโดยที่ไม่แจ้งล่วงหน้าอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ต้องไปประเมินกันต่อนะครับนะซึ่งอันนี้เรากำหนดเฉพาะสิ่งที่เป็นอยู่นะข้อเท็จจริง ข้อกังวลข้อห่วงใยนะครับ ส่วนกรณีอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือผู้มีส่วนได้เสียมีทั้งหมดกี่กลุ่ม แล้วแต่ละกลุ่มต้องการอะไรกันบ้างกำหนดเข้าไปนะครับ อย่างกรณีผมไปเจอลูกค้าเจ้าหนึ่งเขาบอก on time on spec เนี่ย อันนั้นคือ basic แล้วเขาสำรวจลูกค้ามาบอกลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งเขาบอกว่านะครับเขาค้าขายเป็นส่งของโลจิสติกอะไรต่ออะไรพวกนี้พวก parcel service นะครับเขาบอกว่าอยากให้มีการส่งของตอนกลางคืนนะครับช่วงประมาณทุ่มถึงสามทุ่มหกโมงถึงสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปเอาระหว่างงานอะไรต่ออะไรพวกนี้ นะไอ้ความต้องการตรงนี้นะครับนะมองว่าเฮ้ยอาจจะไม่ใช่ความเสี่ยงแต่กลับจะมองว่ามันเป็นโอกาสด้วยซ้ำเลยไปเปิด service เพิ่มทำให้บริษัทนี้เอาไอ้ความคาดหวังตรงนี้นะครับของลูกค้ากลายไปเป็นโอกาสแล้วคุณก็ได้ลูกค้าตรงนั้นเพิ่มขึ้นมาอะไรต่ออะไรพวกนี้ จากตรงนี้ปุ๊บนะครับก็ต้องย้อนกลับมาตรงนี้อ่านะครับย้อนกลับมาที่นี่ นะครับย้อนกลับมาที่ตรงนี้นะนะครับพอเสร็จจากในเรื่องของการกำหนดบริบท นะครับนะข้อ สี่จุดหนึ่ง ภายนอกภายในแล้วกำหนดความต้องการความคาดหวังข้อ สี่จุดสอง ซึ่งเราจะกำหนดรวมไว้อยู่ใน เอฟ เอ็ม อาร์ ห้าเก้าเก้า พอกำหนดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเราก็จะมาเข้าสู่ กระบวนการ Risk Assessment นะครับก็คือตามที่ ISO สามหมื่นหนึ่ง กำหนดไว้มันก็จะมีด้วยกันสามขั้นคือ Risk Ident Risk Opportunity แล้วก็ Risk Evaluate นะครับซึ่งสามขั้นตรงนี้เราจะทำในแบบฟอร์ม เอฟ เอ็ม อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง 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 แต่เวลาทำเราอาจจะต้องมาอ้างอิงเกณฑ์คือ เอส เอ็ม อาร์ นะครับห้าศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ด้วยนะครับนะ คราวนี้ ตอนนี้เราทำสามขั้นนี้ก็คือกำลังดำเนินการตาม หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง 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 นะครับอันนี้นะครับ คุณลองมาดูนี่นะครับ รูปลักษณ์หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ รูปลักษณ์หน้าตาภาพรวมก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเราขยายเราดูเฉพาะ Risk Assessment ก่อนนะครับ Risk Assessment ก็จะประกอบด้วย Risk Ident Risk Analysis และ Risk Evaluation นะครับสามขั้นนะครับซึ่งนะครับจากกรณีบริบทที่เราทำไว้เนี่ยนะครับนะ จากบริบทที่เราทำไว้ เราดูอันนี้นะครับ ห้าเก้าเก้า ถ้าเราดูจากตรง เรื่องกฎหมงกฎหมายเห็นไหมอันนี้นะครับเรื่อง กระทรวงแรงงานมีกฎหมายแรงงานต่างด้าวปีนี้นะครับมีรายละเอียดจะต้องขึ้นทะเบียนทำงานให้ถูกประเภทนายจ้งนายจ้าง อะไรจะต้องรับผิดชอบอะไรต่ออะไรยังไงนะครับนะ ปั๊บจากตรงนี้ปุ๊บ นะเราก็ต้องถามว่า what might something go wrong ว่าบริษัทเรานะครับอาจจะมีความผิดพลาดอะไรเกิดจากกฎหมายตัวนี้ไหมอ่า ก็เลยมาสู่กระบวนการข้อห้าศูนย์หนึ่งปุ๊บนี่ไงนะครับ ความ risk ident นะครับก็คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเมื่อกฎหมายประกาศออกมาปุ๊บพนักงานบางคนจะกลายเป็นเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือใบอนุญาตที่ทำอาจจะไม่ถูกประเภทหรือนะครับนะใบอนุญาตอาจจะขาดอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้เนื่องจากประกาศ กฎหมายฉบับใหม่ไอ้ครั้นถ้าความเสี่ยงเหล่านี้มันเกิดปั๊บเนี่ยนะผลที่ตามมาก็คืออะไรนะครับพนักงานก็อาจจะติดคุกบริษัทก็อาจจะถูกขึ้นทะเบียนอยู่ในแบ็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ยบริษัทก็จะถูกปิดนะอยู่ถูกปิดกิจการอะไรต่ออะไรหยุดกิจการชั่วคราวอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือ risk ident นะครับซึ่งพอผ่านกระบวนการ risk ident เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการ ขั้นที่สอง นะครับของ risk assessment ก็คือวิเคราะห์ความเสี่ยง นะครับอันแรกก็คือ likelihood ย่อตัว L คือ likelihood คือความน่าจะเกิดของความเสี่ยงนะครับ ความน่าจะเกิดของตรงนี้นะครับอยู่ในระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูตรงนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ตรงนี้จะเขียนเอาไว้นะครับนะอันนี้ เวลาเราทำ เอฟ เอฟ อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง เราก็ต้องอิงกับเกณฑ์ เกณฑ์อันนี้ก็คือเกณฑ์ในการประเมินความเสี่ยงเราก็จะกำหนดเอาไว้ ว่าความน่าจะเกิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับต่ำมากต่ำกลางกลางสูงสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เขาให้ระดับสามคือกลางกลางนะครับส่วนความซีเรียส ครั้นถ้าเกิดปัญหาแล้วเกิดผลกระทบต่อบริษัทระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีก นะครับซึ่งจากตรงนี้เราก็จะไปใส่คะแนนอยู่ใน เอส เอ็ม อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง อันนี้นะครับอ่านะครับเราใส่ว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดคือสามนะครับอ่ะก็คือพูดง่ายๆก็คือ มีแสดงว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้นะครับบริษัทที่ operate อยู่ก็มีทั้งที่ถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายผสมกัน นะครับนะก็เลยได้สามถ้าเกิดดำเนินการทุกอย่างถูกตามกฎหมายหมดตรงนี้มันจะเหลือเพียงหนึ่ง หรือถ้าส่วนใหญ่ก็คืออาจจะมีการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายหมดถ้าอย่างนั้นตรงนี้อาจจะความเป็นไปได้ที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของผิดกฎหมายนี่อาจจะถึงห้าอะไรเงี้ยแต่ที่ให้สามนี่ก็คือแสดงว่ามีทั้งถูกมีทั้งผิดผสมกันอยู่ ครั้น ถ้าเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยปุ๊บ จะรุนแรงระดับห้าเพราะมันเป็นในเชิงของกฎหมายเป็นแรงงานต่างด้าวเป็นยาเสพติดเป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับคือผิดกฎหมายในแง่ที่ค่อนข้างรุนแรงส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงบริษัทแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเขาบอกว่าเกิดแม้กระทั่งครั้งเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าความรุนแรงระดับห้าละเพราะฉะนั้นนะครับความเป็นไปได้ที่จะเกิดสามเท่าโดยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาสามมาคูณห้า risk score เลยกลายเป็นสิบห้าพอได้สิบห้าปุ๊บเราก็เอาไปเทียบ นะครับกับ เอส เอ็ม อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง เราก็จะได้ว่าเออโอเคนี่นะครับ likelihood สามนะผลกระทบห้าคือสิบห้า นะครับนะถ้าสิบห้าปั๊บนี่จริงๆตรงนี้มันเป็นสีส้มนะครับจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงนะครับอยู่ในระดับสีส้มนี่ตรงนี้นะนะครับ ปึ๊บนะครับเขาบอกว่าเป็นระดับที่ไม่สามารถยอมรับได้โดยต้องจัดการความเสี่ยงเพื่อให้อยู่ในระดับที่ ยอมรับได้ต่อไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ปุ๊บเราก็จะไปกำหนดนะครับจริงๆตรงนี้มันต้องเป็นสีส้มนะครับผมผมใส่ผิดนะครับ อ่าจากตรงนี้นะครับเราก็จะไปดูที่ เอส เอ็ม อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นสีส้มพอเป็นสีส้มปุ๊บต่อไปก็คือก็คือต้องลดแต่ไม่ต้องเร่งด่วน ลดเราจะลดตัวไหนเราจะลดสิบห้าลงก็คือต้องลดตัว L หรือไม่ก็ลดตัว C ลด L สามลงหรือไม่ก็ลด C ห้าลงนะครับแต่ในกรณีอันนี้นะครับคำถามคือว่าเราลด L ก็คืออะไรทำยังไงก็คือทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย นะครับนะอันนี้ อันนี้เข้ามาสู่กระบวนการอีกขั้นหนึ่งนะครับนะซึ่งถ้าเราไปดูตรงนี้ปุ๊บนะครับข้อ เอ็ม อาร์ นี้เราก็จะรู้ว่าพอเสร็จจากประเมินตัดสินปุ๊บเราจะได้ออกมาว่าเป็นสีอะไรบ้างอยู่ในระดับไหน ก็ต้องมาเข้าสู่กระบวนการ Risk Treatment นะครับนี่อันนี้นะครับออกมาตรการในการจัดการแล้วก็จัดการ ซึ่งก็กรอกต่อลงไปใน M เอ็ม อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งก็คืออันนี้อ่านะครับอันนี้นี่ไงลด L ทำยังไงนี่อ่ะนะครับอันนี้คือมาตรการละลด L ก็ทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง เอช อาร์ กับ Legal ก็ไปจัดการซะมีงบประมาณประมาณ ห้าพัน บาทต่อหัวอะไรก็ว่ากันไป ส่วนลด C ครั้นเกิดปัญหาแล้วจะลดทำให้เบาบางลงมาเป็น ห้า สี่ สาม นะครับ คุณจะทำไง บอกจ่ายเงินให้กับตำรวจเพื่อที่จะลดความรุนแรงทำได้ไหมทำไม่ได้ อันนี้มันเป็นการติดสินบนเป็นคอมมิชชั่นกับเจ้าหน้าที่และผิดกฎหมายไปใหญ่เลย อันนี้ที่เขียนนี่ก็คือเป็นตุ๊กตาให้เห็นว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะลดตัวนี้ได้นะครับลดห้าลดไม่ได้ แต่ที่ลดคือลดสามได้ โอเคนะฮะเป็นที่เข้าใจ แต่บางทีก็ลด consequence ได้ แต่ลด L ไม่ได้นะครับ แต่เคสนี้ลด L แต่ไม่สามารถลด C แต่บางเคสก็ลดได้ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ใครรับผิดชอบงบประมาณเท่าไหร่สำหรับลด L ลด C ทำไม่ได้นะนะครับ แล้วก็ due date ที่จะต้องอันนี้เขาเรียกว่าก็คืออะไรหลังจากดำเนินการแล้ว ก็จะต้องมีการมอนิเตอร์อ่ะโอเค ถ้าเป็นสีส้มก็คือ สาม เดือนนะ ถ้าเป็นสีแดงทุกเดือนนะ ถ้าเป็นสีชมพูอาจจะ หก เดือนนะ ถ้าเป็นสีเหลืองสีเขียวไม่ต้องมีมาตรการนะ อะไรต่ออะไรพวกนี้ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูวิธีการกรอกนะครับ วิธีการกรอกนะฮะโอเคนี่ย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนะครับเสร็จจาก Risk Assess นะครับคุณก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการกำหนดมาตรการในการลดหรือป้องกัน แล้วก็ Action Action เสร็จแล้วก็จะต้องมีการประเมินตามช่วงระยะเวลา สาม เดือน หก เดือนตามความซีเรียสที่กำหนดไว้ ทั้งหมดเนี่ยกรอกต่อลงมาใน F ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง หมดเลยนะครับนะส่วนกรณีชุด ห้าศูนย์สอง ก็จะเป็นในเรื่องของโอกาสนะครับ ในเรื่องของโอกาสนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะครับ ฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอกาส ฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ ซึ่งก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันกลับ <coughs> ในแง่ของกฎเกณฑ์ในการที่พิจารณาเรื่อง opportunity score มันก็จะเป็น เอส เอ็ม อาร์ ห้าศูนย์สอง จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่อันนี้นะครับ opportunity criteria ซึ่งก็จะเป็นเกณฑ์คล้ายๆกันแต่ทิศตรงกันข้ามกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างภาพรวมทั้งหมดนะครับนะ ซึ่งเวลาคุณ action ดำเนินการไปแล้ว ถึงเวลาหนึ่งคุณเองคุณก็จะต้องมีการรีวิวว่ามาตรการมันได้ผลไหมนะครับนะ ซึ่งพอรีวิวเสร็จแล้วคุณก็จะมาสรุปอยู่ใน เอฟ เอ็ม อาร์ ห้าศูนย์หนึ่ง ตรงท้ายนะครับ นี่ไงนะครับ ที่มันเป็น N ทับ A N ทับ A คือ not applicable นี่เป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงแรกๆ ไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะเราเพิ่งเซตทีแรก แต่ถ้า สาม เดือนผ่านไป หก เดือนผ่านไปปุ๊บ มันจะเริ่มมีผลของไอ้พวกนี้มาปรากฏแล้วว่าเป็นยังไงได้ผลไม่ได้ผล หรือมันลดไปเป็นสีไหนยังไงอะไรต่ออะไรพวกนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ติดตามชมนะฮะขอบคุณมากครับ